สวัสดีค่ะส้มโอเมียฝรั่งเยอรมัน เอ่อมาอัปเดตบ้านก่อสร้างให้เบิ่งอีกค่ะมื้อนี้ว่าเพิ่นนั่นว่าเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้วเนาะค่ะมื้อนี้เอ่อที่เห็นพ่อเพิ่นส่งวิดีโอมาให้ช่างเพิ่นก็เริ่มกำลังกำลังเริ่มสร้างเอ่อบันไดหน้าบ้านเนาะค่ะ เริ่มเห็นความคืบหน้าหลายแล้วค่ะ เกินเกินเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว <laughs> สำหรับโครงสร้างเนาะค่ะ เกินเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว แต่ว่าสิให้เสร็จเลยยังบ่ทันได้เสร็จเนาะค่ะ เอิ่นสำหรับโครงสร้างเห็นเป็นรูปเป็นร่างแน่แล้ว เห็นความเออว่าบ้านว่าว่าบ้านหลังนี้มันเป็นทรงนี้จั่งซี้นะคะ เริ่มเห็นแล้วเนาะค่ะ อืม หน้าบ้าน อันนี้คือบริเวณหน้าบ้านเนาะค่ะก็สิประมาณนี้เลย นี่คือบันไดที่เพิ่นกำลังเทเนาะค่ะ ยังบ่ทันได้แห้งดี เอิ่มก็เริ่มเห็นเพิ่นกำลังเทบันไดแล้ว โอ้ยดีใจ <laughs> สิได้มีบันไดขึ้นแล้วสิบ่ได้มีบันไดลิงแล้วบัดนี้บัดนี้ อันนี้คือบันไดคนเนาะค่ะ บันไดลิงสิคือสิบ่ได้ใช้แล้วบัดทีนี้อันนี้คือหน้าบ้านทางขึ้น อันทางขึ้นหน้าบ้านเนาะค่ะ บันไดทางขึ้นหน้าบ้านก็สิมีประมาณห้าขั้นหนึ่งสองมีห้าขั้นเนาะค่ะ ก็โอเคอยู่ ที่แรกก็ว่ามันสิจ้อมสิน้อยประมาณสองเมตรได้ประมาณนี้เนาะน่าประมาณสองเมตรเนาะค่ะสองเมตรกว่าติประมาณนั้นแหละแอนความกว้างเนาะค่ะ ความกว้างเอ่อความอืมความกว้างเพิ่นกำลังเทอั่นเทบันไดเนาะค่ะ เริ่มเริ่มสิได้มีบันไดขึ้นบ้านแล้ว <laughs> สำหรับเอ่อโครงสร้าง บ้านหลังนี้พื้นที่ก็ถือว่ากว้างเติบอยู่ค่ะ ประมาณสามร้อยกว่าตารางเมตรเนาะค่ะ เอ่อพื้นที่ก่อสร้างทั้งหมดเลยอะประมาณสามร้อยกว่าตารางเมตรสามร้อยสามร้อยสิบหรือสามร้อยสิบห้าสามร้อยยี่สิบนี่แหละค่ะ ประมาณนี้บ่เกินนี้เนาะค่ะแอนโอ้ย อุปกรณ์ก่อสร้างแพงแพงค่ะคันปีหน้าคือจับต้องบ่ได้เลย ปีนี้ยังยังพอได้อยู่ ของแพงให้แพงขาดเนาะค่ะอุ้ยอุกอั่งใจ <laughs> คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้อยู่คันบ่เฮ็ดก็บ่มีบ้านอยู่เนาะค่ะก็เฮ็ดไปซั้นล่ะหม้องอยู่หม้องเซาเจ้าของเนาะแพงก็ช่างมัน หาเก็บหาออมใหม่ <laughs> ว่าแต่มีบ้าน ว่าแต่มีหม้องอยู่เนาะค่ะสำหรับเอิ่มอยู่ประเทศไทยอันนั้นพื้นที่ก่อสร้างก็ประมาณสามร้อยยี่สิบตารางเมตร เอิ่มเจ้าของนอนวะข้างล่าง ข้างล่างสามข้างบนสองห้องน้ำห้องน้ำข้างบนหนึ่งข้างล่างสองสามห้องน้ำสามห้องน้ำห้าห้องนอนเนาะค่ะสำหรับบ้านหลังนี้ เอิ่ม แล้วก็มีห้อง ห้อง ห้องออฟฟิศชั้นบนห้องหนึ่งเนาะค่ะ แล้วก็ข้างล่างก็มีอั่นห้อง ห้องโถงใหญ่ ห้องรับแขกห้องหนึ่ง ห้องครัวเนาะค่ะ ประมาณนั้นมันก็บ่ถือว่าน้อยเนาะ บ่ถือว่าน้อย บ่ถือว่าใหญ่ โอ้ สามร้อยกว่าตารางเมตรมันบ่น้อยเด้อค่ะ <laughs> บ่น้อยเด้อ เพราะว่านั่นอุปกรณ์ก่อสร้างนี่แพง แพง แพง แพงดับเบิลแพง คันผู้บ่ใจใหญ่แท้ๆเฮ็ดบ่ได้ดอกบ้านมันแพง มันไปเรื่อย มันยำมายีไปเรื่อยเนาะค่ะ ต้อง ต้องใจใหญ่เด้อเฮ็ดเรือน <laughs> เฮ็ดเรือนผู้ใดเฮ็ดเรือนแต่ละทีนี่ต้องใจใหญ่ อันนี้คือทางขึ้นบ้าน มันก็ภูมิใจนั่นล่ะค่ะ เสีย เสียเงิน เสียเงินไปก็เราก็มี เราก็มีแนวได้มาอยู่ มันก็คุ้มอยู่ดอก มันเป็นอั่นบ้านที่เราสิอยู่ตลอดชีวิตเนาะค่ะ เด้ เพิ่นกำลัง เพิ่นนี่ อันนี้คือพ่อเพิ่นถ่ายให้ เพิ่นถอดแบบออกแล้ว ปูนก็เริ่ม กำลังเริ่มแห้ง โอ้ย เว้าจั่งใดคือเว้าติดติดขัดขัด <laughs> มันก็พื้นที่กว้างอยู่ค่ะ สามีเฮ็ดอั่นประตูเข้าข้างในแหน่ เพราะว่าเพิ่นย้าน เพิ่นว่าเพิ่นวางแผนไว้ว่าเพิ่นย้านถูกแดดถูกฝนเนาะค่ะ สำหรับอั่นประตูข้างในบ้าน อันนี้เป็นระเบียงยื่นออกมา เสา เสาระเบียงนี่ก็ถือแบบ โอ้ย ใหญ่ <laughs> สวยงาม อันนั้นเพิ่นก็แล่นสายไฟเนาะค่ะ หลอดหยังเพิ่นว่าหยัง ไฟเจาะไฟเรียบร้อย แต่ว่าเดือนมีนานี่สามีสิกลับลงไปเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งค่ะ เพราะว่า เอ่อ อ้ายแฟรงค์เลาบ่แน่ใจว่าช่างเจาะ อั่น เจาะไฟอั่นหม้องใดแหน่ ต้อง ต้องเจาะหม้องใดอีกแหน่จั่งซี้นะคะ เราจะต้องลงไปเบิ่งช่วงเดือนมีนา ไปผู้เดียวเพิ่นสองอาทิตย์ ไปเบิ่งตก ไปเบิ่งอั่นขาดตกบกพร่องหม้องใดแหน่จั่งซี้นะ อืม ก็โอเคอยู่เนาะค่ะเนาะ เบิ่งช่วยหนูแหน่นั่นบันไดแหมมันโอเคอยู่เดะเนาะ <laughs> บันไดทางขึ้นหน้าบ้าน ห้าขั้น เลิศเลิศเลิศ แอนตรงช่องข้างล่างใต้ถุนนี่เพิ่นก็สิปิดเด้อค่ะ เพิ่นก็สิก่อปูนปิด ปิดอันตรง ตรงทุนยกระดับเนี่ยค่ะ ปิดเบิดเลย ก็โอเคอยู่ แต่ว่านั่นข้างล่างใต้ถุนนั่นพ่อ พ่อต้อง อันพ่อหนูบอกว่าต้องให้ช่างขนออกมาให้มันเบิดเลย พวกไม้ พวกเศษไม้ เศษปูน เศษขยะ เศษอิหยัง <laughs> ทั้งหลายที่เอาไปซุกไว้ข้างใต้ถุนน่ะ เอาออกมาให้มันเบิดเลย อีพ่อว่าเนาะ ก็แม่นล่ะ เพราะว่าถ้ามีเศษไม้เศษหยังอยู่นั่น โอ้ย เป็นอันนั้นอาหารชั้นดีของปลวกเลยเด้อค่ะ เนาะ อืม ก็โอเคอยู่ ถึงสิแพงก็ยังว่าได้บ้านหลังใหญ่ พอมีหน้ามีตานำหมู่เขาอยู่เด้อเนาะ เห็นว่าก็ได้ <laughs> พอสิเอิ้นข้อยว่ามาดามได้บ่ ข้อยมีบ้านหลังประมาณนี้ <laughs> บ่ใหญ่ดอก มันก็บ่ใหญ่ก็บ่น้อยก็พอดีอะเนาะค่ะ พอ อั่น คนบ่เอิ้นว่าฝรั่งขี้นก <laughs> อั่น เงินเขา อั่น เก็บมาทั้งชีวิตเนาะ ตั้งแต่เป็นบ่าวจนปานนี้เนาะ <laughs> ได้ส่ำนี้ก็จึงถือว่าดีอยู่ บ่ได้ไปกู้เงินธนาคารมาเฮ็ด โอ้ย คันกู้เงินธนาคารมาเฮ็ด อย่าหวังว่าเจ้าสิ อั่น ได้เฮ็ด เพราะว่าดอกเบี้ยอยู่ต่างประเทศมันบ่แม่นถูกถูกเด้อค่ะ มันกู้บ่ได้ดอก บ่มีปัญญาใช้เขาดอกค่ะ อั่น คันสิไปเอาเงินธนาคารมาเฮ็ดนะ คันบ่ บ่ อั่น บ่เอาเงินธนาคารมาเฮ็ดเป็นเด็ดขาด เพราะว่ามัน มันแพง ดอกเบี้ยมันแพง มันบ่คือบ้าน มันบ่คือประเทศไทยเนาะ ประเทศไทยมันก็บ่แพงปานใด ถ้า ถ้า ถ้าไปเอาเงินธนาคารมาเฮ็ดนี่บ่มีปัญญาดอก บ่มีปัญญาหยังว่าติ บ่มีปัญญาใช้คืนเขา มันแพง นอกจากอัน อันนี้ อันนี้คือเงินเก็บของอ้ายแฟรงค์ผู้เดียวเนาะค่ะ ตั้งแต่เพิ่นเป็นบ่าว <laughs> เพิ่นเก็บ เก็บไว้ คันเพิ่นมัน แต่ แต่ตอนเพิ่นเป็นบ่าว คันเพิ่นบ่ อั่น ใช้เล่นใช้หยังเบิดนี่ โอ้ย เงินบ่อึด <laughs> เงินบ่อึด อัน อันนี้ แต่เลาเป็นบ่าวเลาบ่รู้ว่าเลาสิเก็บไปเฮ็ดหยังเลาว่า เลาบ่มีครอบครัวว่า <laughs> บัดนี้พอแต่มีครอบครัวมาคิดได้ โอ้ คันรู้จั่งซี้ฉันเก็บเงินตั้งแต่ตอน ฉันนั้นเริ่มเฮ็ดงานใหม่ใหม่แล้วว่าซั้นว่า แต่ก่อนฉันบ่มีลูกมีเมียเนาะ ฉันก็กินก็เที่ยวก็เล่นไป บ่ได้เดือดร้อนเนาะ บ่ได้มีความคิดว่าสิเฮ็ดเรือนเฮ็ดหยัง บ่คิด มีความคิดว่าสิมีครอบครัวเนาะ เพิ่นว่า <laughs> บัดนี้เพิ่นเริ่มเป็นผู้ใหญ่เริ่มอันนี้เพิ่นก็เก็บเงินเป็นเดะนี่ เก่งเก่งเก่งถือว่าเก่งอยู่มีเงินเก็บหลายปานนี้เนาะค่ะเนาะ แต่ฝรั่ง อั่น ส่วนมากฝรั่ง อั่น เขาก็บ่นี่เดะ บ่ค่อยสิเก็บเงินปานใดเดะเนาะ ห่าลางคน แต่เบิ่ง เบิ่งอ้ายแฟรงค์แล้วเลาก็รู้จักอยู่ รู้จักเก็บเงินเป็นอยู่ อันนี้คือบริเวณด้านหลัง ตรงนี้คือบริเวณด้านหลังเนาะค่ะ เอ่อ ด้านหลังนี่สิมีแสงแหน่หน่อยหนึ่ง เพราะว่าช่วงค่ำค่ำบ่ายบ่ายนี่ เอ่อ แสงด้านหลังนี่จะมีเนาะค่ะ แต่ว่าด้านหน้านี่จะเป็นร่มหลายกว่า อันนี้คือบริเวณด้านหลัง ป๊าด สะออนต้นเสาให้ <laughs> มันใหญ่คักใหญ่แน่แต่ต้นเสาก็ได้ แต่ว่านั่นน่ะ บ่รู้ว่าอ้ายแฟรงค์เลาสิตกแต่งต้นเสาไป ไปในทางใดเนาะค่ะ เอ่อ ได้ยินคร่าวๆเลาว่าเลาสิเอาหินอ่อนว่าซั้นว่า ถ้าหินอ่อนนี่เวลาฝนตกนี่มันสิบ่เป็นคราบเป็นนั่นเป็นคราบน้ำบ่ มันสิทำความสะอาดยากบ่ คิดว่า คือสิให้งานข้อยหนักแท้อ้ายแฟรงค์ซั้นดอกซั้น <laughs> คิดว่าคัน คัน คันว่าเอาหินอ่อนเนาะ คันฝนตกมาเป็นคราบเด้อค่ะ คราบน้ำ อันนี้เพิ่นกำลังสิเตรียมพร้อมฉาบ เนาะค่ะ โอ้ย แพงให้อิหยังก็ได้แพงแพง แพงเบิดซุอย่างแพง ปูนก็แพงเหล็กก็แพง คันนั้น ช่างว่าคันปีหน้าบ่ได้เด้อว่าซั้นว่าตารางละอันนั้นเมตรอิหยังเกาะตารางเมตรละ ละหมื่นสี่หมื่นสี่ ตารางเมตรละหมื่นสี่เด้อค่ะเพิ่นเอานี่ ช่าง อันนี้มันสามร้อยกว่าโอ้ยไล่ลงไปเปียงมันสิเท่าใดแม่นบ่ เพิ่นเอาตารางเมตรละหมื่นสี่ แพงเนาะแต่ว่าปีหน้าเพิ่นว่าหมื่นสี่บ่ได้แล้วเด้อเพิ่นว่า แต่ว่าก็ถือว่าแพงอยู่แต่ว่าอั่น อันนั้นช่างรับเหมาหม้องอื่นๆเพิ่นก็สิเอาอยู่ประมาณเอ่อหมื่นสามหมื่นสามหมื่นสองบ่เกินนี้เนาะแต่ว่าอันของหนูนี่เพิ่นเอาแพงคักอีหลีเดะหมื่นสี่บัดนี้แหมแต่ว่าก็ได้มาตรฐานล่ะคือคือคืออั่นคืออั่นช่างรับเหมาเพิ่นว่าล่ะถ้าสมมุติว่าหมื่นเอ็ดหมื่นสองอย่าไปเอาเด้อเพิ่นเฮ็ดอันให้บ่ดีซั้นว่า เพราะว่าอั่น ถ้าได้หมื่นเอ็ดหมื่นสองนี่ก็อุปกรณ์การก่อสร้างนี่ก็คือบ่ได้เกรดเกรดบ่ดีเลยว่าซั้นว่าถ้าสมมุติว่าหมื่นสามหมื่นสี่อยู่นี่คืออั่นอุปกอุปกรณ์การก่อสร้างนี่คืออยู่ในเกรดดีเพิ่นว่าเนาะช่างว่า ช่างรับเหมาเพิ่นว่า มันมีเบิดนั่นล่ะที่อั่นที่สิเอาตารางเมตรละอั่นถูกถูกแต่ตารางเมตรที่ถูกก็มีแต่ว่าเกรดเกรดอุปกรณ์การก่อสร้างนี่ก็สิต่ำลงมาอีกแม่นบ่ค่ะ ก็สิบ่ได้ก็สิบ่ได้เกรดดีน่ะนะ แต่ถ้าอั่นตารางเมตรตารางเมตรละแพงขึ้นมาจะสุดสุดเลยจั่งซี้ อันอุปกรณ์การก่อสร้างก็อยู่ในเกรดดีเกรดพรีเมียม <laughs> อันนี้เด้ นี่คือบันไดชั้นสองของเราเนาะค่ะโอ้ยเลิศเลิศเลิศ บันไดชั้นสองเราก็เริ่มกำลังเริ่มสิก่อขึ้นมาแล้วค่ะเริ่มจะได้เห็นบันไดชั้นสองแล้วดีใจดีใจภูมิใจ <laughs> แต่ว่าบันไดชั้นสองสิบ่ค่อยกว้างปานใดเนาะค่ะอันนี้มันเพิ่นสิก่อขึ้นมาจั่งใดวะมันสิบ่บังประตูบ่ฮึ อันนี้ก็ยังบ่ทันได้รู้ <laughs> อันนี้คือช่องช่องบันไดเนาะค่ะแล้วเบิ่งไปว่าเพิ่นสิเฮ็ดไปทรงใดเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งโหงวเฮ้งให้พร้อมเพิ่นว่า <laughs> ว่าบันไดอั่น ออกไปทางใดจั่งซี้นะ ใกล้แล้วล่ะใกล้สิได้เป็นความจริงแล้วนะคะ <laughs> ดีใจและภูมิใจ แต่ว่านั่นกล่องไฟน่ะสิได้แก้เด้อค่ะเพราะว่าช่างว่านั่น ปะอั่นแฟรงเพิ่นอ้ายแฟรงว่าบ่อยากให้ อั่นกล่องไฟมันยื่นออกมาจากตัวบ้านให้มันเป็น อันซ่อนอยู่ในตัวอิฐนะคะให้มันเสมอกันกับฝาผนังไปเลยแหมค่ะกล่องไฟ บ้านหลังละแพงปานนี้สิเอากล่องไฟยื่นออกมาจากตัวบ้านมันก็บ่งามอะเนาะบ่งามการสิยื่นออกมาจากตัวบ้านก็ได้แต่ว่ามันต้องไปอยู่ในในห้องที่คนบ่เห็นแม่นบ่คะถ้าถ้าสิเอามาไว้ตรง หน้าอันห้องโถงก็ต้องซ่อนอะ กองไฟก็ต้องซ่อนเอาเนาะค่ะ ถ้าสมมุติว่าเอามาไว้ตรงหน้าห้องรับแขกเนาะ สิเฮ็ดยื่นออกมาให้คนนั้นเห็นอยู่มันก็บ่งาม บ่งามหูบ่งามตาแม่นบ่ค่ะ แต่แฟงไอ้แฟงเลาบ่เอาจั่งซั้น คันสิเฮ็ดแบบยื่นต้องเอาไว้ไว้ในข้างห้องเก็บของหรือว่า เอ่อ ห้องซักผ้าอิหยังจั่งซี้ค่ะ ยื่นออกมาได้ แต่สิถ้าสิเอามาไว้ตรงห้องอันรับแขกก็ต้อง ก็ต้องเฮ็ดเป็นหลุมอะค่ะ เป็นหลุมหม้อไฟอะค่ะ แบบ แบบบ่ให้คนเห็นน่ะนะ ความบ่สวยบ่งามเนาะ บ้านหลังว่าตั้งว่าแพงยื่นออกมาจั่งใดแม่นบ่ อันนี้ถ่ายให้เห็นตัวนั้นตัวบ้านเนาะค่ะ อันนี้คือด้านหลัง มีสระว่ายน้ำพร้อม สระว่ายน้ำด้านหลังเนาะค่ะ หกคูณสิบสองเมตรก็อย่างกว้างใหญ่เลย แต่ว่ามันสิแก้ได้บ่วะ มันใหญ่เกินแหม หกคูณสิบสองเมตร มันใหญ่คักโพดอะ มันกว้างมันใหญ่คักโพดสะสำหรับสระว่ายน้ำ แต่ว่านั่นฝังเสาเข็มแล้วเด้ค่ะ อัน <laughs> สระว่ายน้ำฝังเสาเข็มเรียบร้อยแล้ว ห้าเมตร แต่ว่ามันสิแก้ได้บ่คันถ้าฝังเสาเข็มแล้วเอาเอาน้อยลงกว่านี้แหมค่ะสำหรับสระว่ายน้ำ ไอ้แฟงว่าอั่นฉันอยากได้สระว่ายน้ำใหญ่พอมันว่ายได้ว่าซั้นบ่แม่นอั่นเป็นโรงแช่ซื่อๆสำหรับโรงแช่ซื่อๆว่าซั้นว่าว่ายบ่ได้นี่ฉันก็บ่เอาเด้ว่าซั้นว่า เลาก็เลยอยากได้แบบกว้างใหญ่แหน่พออั่นได้ว่ายออกกำลังกายจั่งซี้แหมค่ะ ไอ้แฟงเลาว่า แต่ว่าสำหรับหนูบ่มักดอกเดะน้ำ <laughs> มักอยู่มักเบิ่งมักเบิ่งนัก เอาขาไปหย่อนเล่นแต่สิให้ไปลงน้ำลอยดอกบ่ลอยดอกค่ะข้อยย้านข้อยบ่มักน้ำ <laughs> บ่แม่นย้านดอกข้อยบ่มักน้ำมันหนาวมันเย็นแหมค่ะ อยากเห็นไวไวเดะเนาะ อั่น พอแต่ตกแต่งออกมาแล้วมันสิมันสิมันสิงามบ่นั่นนะ บ้านน้ำพักน้ำแรงอ้ายแฟรงค์เองผู้เดียว สำหรับเมียก็บ่มี อั่น เงินสิไปช่วยเขาสร้างดอก เพราะว่าเจ้าของบ่ได้เฮ็ดงานเนาะแต่ก่อนแปดปี แปดปีมาอยู่เยอรมันพร้อมลูกสาว สามีก็เลี้ยงดูผู้เดียว เฮ็ดงานเลี้ยงดูลูกเลี้ยงดูพ่อแม่ทางอีสานผู้เดียวเนาะ เฮ็ดงานผู้เดียวแถมยังสร้างบ้านได้อีก โอ๊ย อันนั้นบ่แม่นธรรมดาดอกเดะแม่นบ่ค่ะ ห่าอั่น ห่าลางเที่ยอั่นบ่มีฮอดปัญญาอั่นสิมาส่งให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่ากินนำดอกเดะ ห่าลางคนแม่นบ่ ตั้งแต่ลูกแต่เมียก็พอแรงแล้ว อันนี้ยังมีเงินเก็บพอมาสร้างบ้านอีกเนาะ ขนาดเอาลูก ขนาดอั่นเลี้ยงลูกสาวสองคน แถมยังส่งอั่นพ่อแม่ทางบ้าน แถมยังซื้อรถให้พ่อแม่อีก รถปิกอัพให้พ่อแม่อีกคันหนึ่ง แถมยังแม่นมีเงินเหลือมาเฮ็ดบ้านอีก มันบ่ธรรมดาดอกสำหรับอั่นผู้บ่าวเนาะ เลาก็บ่แม่นเลาไอ้แฟรงค์เลาก็บ่ทันได้เฒ่าปานใดเดะ บ่ทันได้ห้าสิบอยู่เดะนี่ เลายังเป็นหนุ่มอยู่เดะ <laughs> ลูกเมียก็บ่มีเนาะ โอ๊ย มันก็เลิศตั่วสำหรับข้อยแหม แม่นบ่ หาไสได้อีกแม่นบ่ อีหลีหั้นแหล้ว แม่นบ่ล่ะพวกเจ้าว่า <laughs> หาบ่ได้ดอกเดะ ฝากติดตามให้เด้อจ้า พ้อกัน